สวัสดีครับ เช้าวันนี้นะครับ ผมกำลังจะเดินทางไปที่ โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็น โรงงานที่ลูกค้าผมจะเข้าไปเทคโอเวอร์นะฮะ ก็วันนี้เราจะไปที่โรงงานนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป present นะฮะ เพราะวันนี้ ธนาคารนะครับที่ไปขอวงเงินกู้เอาไว้นะฮะ ก็จะเข้าไป ดูโรงงานแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันนะครับ ในส่วนของ การหาวงเงินนะฮะ ส่วนนี้นะฮะลูกค้าผมเป็นคนหานะ <laughs> ต้องบอกกันบริษัทผมไม่ได้หานะครับ ก็คือธนาคารในลูกค้าติดต่อไว้นะครับ เพราะว่า ลูกค้าที่จะเข้าไปเทคโอเวอร์โรงงานที่กำลังจะไปดูวันนี้นะครับ ก็เป็นลูกค้าที่มีวงเงินระดับหลายร้อยล้านนะฮะแกมี connection ที่ดีอยู่กับธนาคารอยู่แล้วนะฮะวันนี้ผมก็แค่เข้าไปประสานงาน แล้วก็เขาเรียกว่า ดูเอกสารดูข้อมูลนะครับ อะไรที่ควรให้อะไรที่ไม่ควรให้ แล้วก็ปรับแต่งข้อมูลยังไง แล้วก็เข้าไปดูว่าธนาคารเขาต้องการอะไรนะวันนี้เราจะเข้าไป เป็นเอาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษานะครับ เราไม่ได้เป็นตัว ดำเนินการเป็นหลักนะครับ โรงงานกิจการลูกค้าวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง ธุรกิจอาหารอาหารและเครื่องดื่มนะครับพูดได้แค่นี้แหละ นะก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ดูโรงงานกันวันนี้นะครับ ก็นัดกันแต่เช้าเลย นะก็เดี๋ยว ลองไปถึงโรงงานดูก่อนนะ ถ้าผมมีโอกาสที่จะถ่ายคลิปได้ก็จะถ่าย ถ่ายไม่ได้ก็ไม่ถ่ายนะ เพราะว่าเป็นความลับลูกค้านะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันไปนะครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ออฟฟิศแล้วก็โรงงานของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เรามาก่อนใครเพื่ออะไรนะ มาทั้งมาก่อนทั้งลูกค้าผม แล้วก็มาก่อนธนาคารนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศ นะครับออฟฟิศและโรงงานของลูกค้านะฮะ ใหญ่โตมโหฬารนะฮะ โรงงานนี้นะก็เรารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษานะสำหรับเคสนี้อย่างที่บอกนะ ลูกค้า หาสถาบันการเงินเองนะครับ เคสนี้นะมี connection ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ แต่ว่า <coughs> ผมเองก็มี สถาบันการเงินให้ให้ลูกค้าอยู่อีกหนึ่งรายเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ลองเอาสถาบันการเงินที่ลูกค้าหาเองก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะรอแบงค์นะน่าจะมาแล้วเห็นแวบๆนะแบงค์ ครับสำหรับท่านผู้ประกอบการนะครับ ที่ต้องการหาวงเงินสินเชื่อ หรือบางท่านมีวงเงินสินเชื่อแล้ว แต่ว่าหนี้เริ่มที่จะมีปัญหานะครับ เรียกใช้บริการทีมงานเราได้นะครับ Antonio นะครับ แก้หนี้สร้างหนี้เราจัดการให้นะครับ ยังไงติดต่อเราเข้ามานะครับ เราพร้อมแล้วก็ เขาเรียกว่าให้บริการเต็มที่เต็มกำลังความสามารถของเรา เรารออยู่นะครับ สวัสดีครับ